สวัสดีครับเพื่อนๆ ในวันนี้ก็จะเป็นการแลกเปลี่ยนประสบการณ์เรื่องแนวทางการเขียนคอนเทนต์ ครับ เนื้อหาคอนเทนต์ก็ จะประกอบด้วย สิ่งที่เราต้องการบอกและก็สิ่งที่ลูกค้าต้องการฟัง ลูกค้ามีปัญหา ก็คือทุกข์สมุทัยปัญหาและสาเหตุของลูกค้า ส่วนนิโรธมรรคแนวทางการแก้ไข และวิธีการนั่นคือสิ่งที่เรามี ดังนั้น สิ่งที่ลูกค้าต้องการฟังก็คือวิธีแก้ไขปัญหาที่เขาเผชิญอยู่ ส่วนสิ่งที่เราต้องการจะบอกก็คือข้อดีของสินค้าที่แก้ไขปัญหาให้ลูกค้าครับ แล้วก็ตรงจุดที่วงกลมตัดกันนี่ก็คือเนื้อหาหรือคอนเทนต์ที่เราจะเขียนนั่นเอง ครับ รูปแบบของการเขียนคอนเทนต์ก็จะมี บี เอ บี พี เอ เอส เอฟ เอ บี ซึ่งจะกล่าวรายละเอียดเพิ่มเติมต่อไป ครับสำหรับ การเขียนแบบแรก บี เอ บี Before After Bridge แนวทางการเขียนก็คือเริ่มต้นจากเหตุการณ์แรก ปัจจุบันที่เป็นอยู่ตอนนี้มาจนถึงผลลัพธ์ท้ายสุด อนาคตที่อยากจะเป็น วิธีการที่จะได้สิ่งนั้นมา เชื่อมโยงว่าผลิตภัณฑ์ของคุณพามาถึงจุดนั้นได้อย่างไร พี เอ เอส Problem Agitate Solve แนวทางการเขียนก็คือปัญหาที่มีในปัจจุบัน ถ้าไม่แก้จะแย่กว่าเดิม วิธีการแก้ไขปัญหาง่ายนิดเดียว ครับ แล้วอีกวิธีก็คือ เอฟ บี เอ Feature Advantage Benefit แนวทางการเขียนก็คือมันคืออะไร ดีกว่าอย่างไร ทำไมต้องมี ครับ ทีนี้ ส่วนอื่นๆก็คือจะต้องมีการ ขึ้นต้นประโยค ทำให้คอนเทนต์น่าสนใจ โดยขึ้นต้นประโยคแบบนี้ how to without ทำอย่างไรโดยไม่ แล้วก็จะต้องมี call to action เรียกร้องให้กระทำ เช่น ทักไลน์นี้คลิกที่นี่ และมีลิงก์พาไปยังหน้าที่ต้องการ ครับ ตัวอย่างการเขียนคอนเทนต์แบบ พี เอ เอส ทำอย่างไรจึงหลับสบายโดยไม่ต้องใช้ยานอนหลับ เมื่อคืนคุณนอนไม่หลับใช่ไหม อย่าปล่อยให้ตัวเองฝันร้ายในขณะตื่น ผลิตภัณฑ์ของคุณช่วยให้คนมากมายหลับสบายมาแล้ว ข้อมูลเพิ่มเติมทักที่ไลน์นี้ สมัครรับเว็บขยายสายงานฟรีคลิกที่นี่ สร้างรายได้จากการเขียนคอนเทนต์ สุดท้ายนี้หวังว่าคุณสามารถสร้างรายได้จากการเขียนคอนเทนต์ได้ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ถ้าคุณชมฉันถึงจะยืนหน้าโง่คิ้วขมวดอยู่ตรงนี้
คุณคิดว่านะคะ ว่าแม่ส้มผู้หญิงเขาน่าสงสารมาก น้องอยากหาทางช่วยเหลือเขานะคะ คุณพี่คิดว่า น้องควรจะทำยังไงดีคะ?